ขอบคุณค่ะเราอะไรดีคะบัวลอยไข่หวานสองถุงค่ะ รวมมิตรค่ะ รวมมิตรนะใส่ไข่หมดเลยนะ ค่ะ เอาอันนี้กล่อง กล่องหนึ่ง นะคะค่ะ ก็รวมมิตรกล่อง สแกน ในเดียวนี้ก็ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช้ไม่ได้ ชีวิตตัวดับไป
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไว้อมอะ ใช้อยู่ได้ไทยพาณิชย์ธนาคารของหมด พอแล้วนะ
เป็นไส้มะพร้าวค่ะลูกค้าจะหวานหวาน รับไหมคะ
ผมเอาไม่บัวลอยไม่ใส่ไข่
มีบัวลอยเผือกรวมมิตรเอาแบบไหนดีคะรวมมิตรรอก่อนนะ
เผือกเหรอเผือกไม่เอา
ผสมกับเปลือกนิดนึงได้ไหม ได้ค่ะ
เอาแต่บัวลอย
เปลือกมันเป็นเนื้อเปลือกผสมแป้งค่ะ แกงงเลยใช่ไหมมะพร้าวหมดแล้ว
เอาไม้ด้วน ครับ ลูกเดียวปูน ลุ้นแล้วลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
รับอะไรดีคะ
เอาขนมต้มกล่องหนึ่งค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะ กล่องละ35 สามอย่าง 100ค่ะลูกค้ารวมได้หมดเลย คนละค่ะ